إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ขอกล่าวตักเตือนทุกๆท่านนะครับ รวมถึงตัวของผมเอง ให้มีความยำเกรง มีความตักวาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ ในสิ่งหนึ่งสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย เป็นที่แน่ชัด และก็เป็นที่ประจักษ์พยานอย่างที่เราได้ทราบ นั่นคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม มันจะไม่มีการอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นตัวของพวกเรา ที่พวกเราทั้งหลายนั้น บรรดามนุษย์นั้น คิดแต่จะหาวิธีที่จะมีชีวิต มีสิ่งต่างๆที่มันจะยืนยาวต่อไปเรื่อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้เองมนุษย์จะไม่มีวันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ กุลลุนัฟซินซาอิกะตุนเมาต์ ที่อยู่ในสุเราะห์อาลีอิมรอน พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่าบรรดาทุกๆชีวิตนี้เนี่ยมันจะต้องพบกับความตาย มันจะต้องลิ้มรสกับการตาย ซึ่งไม่มีสิ่งใดเนี่ยที่มันจะหนีออกจากกรอบนี้ไปได้ หรือไม่ว่าคุณจะหาวิธีแบบไหนทำอย่างไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะพบกับจุดจบเช่นนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่ง สิ่งต่างๆ สิ่งของสรรพสิ่งทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนจะต้องสลายหายไปทั้งหมด ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเอาไว้ กุลลุมันอะลัยฮาฟาน วะยับกอวะจฮุร็อบบิกะซุลจลาลิวัลอิกรอม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่พังสลาย มันจะต้องเป็นสิ่งที่สลายหายไปทั้งหมด เว้นเอาไว้แต่ใบหน้า เว้นแต่พระพักตร์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งในหลักตรงนี้เองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราได้ฟังกันมาเยอะ และเราก็รู้ดี ต่อให้เราไปหาวิธีแบบไหนอย่างไรมาก็ตาม เราจะต้องตาย แต่สิ่งตรงนี้เองเนี่ยกลับมีผู้คนทั้งหลายเนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องเช่นนี้เนี่ยน้อย ทั้งๆที่ตัวของเขารู้ว่าจะต้องพบ จะต้องเจอ นั่นคือในสิ่งที่เราทั้งหลายเนี่ยจะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็ฟังกันมาเราก็รู้เพียงคร่าวๆว่าตัวของเรานั้นจะต้องไปอยู่ในวันสอบสวน วันที่ถูกคิดบัญชี ที่เรียกว่ายามุนญะซาวันแห่งการตอบแทนหรือยามุนฮิซาบ วันแห่งการคิดบัญชี และหลายๆคนเองเนี่ยก็กลับมีพฤติกรรม ขออนุญาตใช้คำคำนี้ กลับมีพฤติกรรม ที่หลงระเริงอยู่กับดุนยาเช่นนี้ และตัวของเขาเนี่ยก็มีลักษณะของการคิด ว่าเดี๋ยวไปถึงวันนู้นแล้ว เราเนี่ยเป็นอุมมะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดี๋ยวท่านนบีขอชะฟาอะห์ให้ เดี๋ยวท่านนบีให้ตัวของเราได้รับการอภัยโทษทำให้ตัวของเรานั้นได้ลดโทษลงมาเราเนี่ยคงโดนโทษน้อยหรือไม่โดนเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งตรงนี้เองเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยไปหวัง ไปตายเอาดาบหน้า ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วในหลักการ islam เราไม่ได้พูดเหมือนกับบางศาสนาที่เขาบอกเมื่อตัวของเขาตาย บางศาสนาก็ใช้การเผาบางศาสนาใช้การฝัง และเขาก็บอกเขาก็ไปนอนอยู่ท่านที่นั่นแหละ เดี๋ยววันฟื้นคืนชีพเขาก็ถูกตื่นขึ้นและก็ถูกคิดบัญชีถูกสอบสวน ลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวความเชื่อ ของในกลุ่มศาสนาที่มีความใกล้เคียงกับ islam ที่มีการเชื่อในเรื่องของการฟื้นคืนชีพขึ้นมา แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ islam ให้ความแตกต่างกับศาสนาเหล่านี้เอาไว้ นั่นคือเมื่อตายไปแล้ว มันจะมีช่องว่างมันจะมีช่วงว่าง ที่กั้นระหว่างพวกเราเนี่ยอยู่ณตอนนี้กลับไปโลกหน้า นั่นคือส่วนของโลกบารซัก ที่เราเรียกกันว่าอาลัมบารซัก ส่วนตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ใช่คำ ที่มันถูกใช้ในทางศาสนาเพียงอย่างเดียว ใน islam เนี่ยจะมีหลายคำด้วยกัน ที่บางคำบางการพูดเนี่ยถูกระบุขึ้นมาจากในเรื่องราวของคัมภีร์อัลกุรอาน เช่นคำว่าชูกูรหรือชากูร เช่นนี้เนี่ยอาหรับเขาไม่ได้ใช้กัน แต่เป็นคำเฉพาะที่ถูกกล่าวขึ้นมาในคัมภีร์อัลกุรอาน แต่ในคำว่าบารซักที่เราจะคุยกันตรงนี้ ที่จะเป็นการย้ำ คำคำนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในหมู่ของชาวอาหรับก็เป็นที่เข้าใจกัน เพราะมันมีความหมายในตัวของมันอยู่แล้ว และอัลลอฮ์ก็ยังได้ใช้ในลักษณะของคำว่าบารซักในที่นี้เนี่ยใช้กับสิ่งอื่นๆต่างๆอีกมากมาย เช่นในสุเราะห์อัลเราะห์มานที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสเอาไว้ บารมารอจันบะฮรอยนิยันตะกิยาน ไบนะฮูมาบารซาคุลลายับกิยาน พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง ทะเลทั้งสองแม่น้ำทั้งสองเนี่ยที่มันมาบรรจบเข้าหากัน แต่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์เนี่ยให้มันมีบารซักมันมีส่วนที่มันกั้น อยู่ระหว่างมันทั้งสองนี้ ก็เหมือนกับที่เราได้เห็น น้ำที่มันเป็นน้ำเค็มกับน้ำจืดเนี่ยมันมาชนกันก็จริง แต่มันจะไม่ล้ำกันและก็ไม่มีการทะลุออกไปซึ่งกันและกัน เช่นนี้เนี่ยมันคือความหมายโดยพื้นฐานของคำว่าบารซัก ซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ย หลายๆคนเนี่ยกลับมีความเข้าใจในเรื่องของบารซักที่มันผิด และเมื่อเราเข้าใจผิด มันก็จะนำไปสู่ความเชื่อที่มันผิด และเป็นความเชื่อที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ islam แต่อย่างใด พอในส่วนตรงนี้เหมือนกับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่คนหนึ่งคนใดตาย เขาไปอยู่ในอาลัมบารซักไปอยู่ในโลกที่มันถูกปิดกั้นเอาไว้ โลกที่เป็นช่วงต่อระหว่างณที่เราอยู่ตอนนี้กับโลกที่เราจะถูกสอบสวนและก็ได้รับผลตอบแทนในวันหน้า แต่พอเราเข้าใจผิด เราเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไป มันก็จะมีคำพูดมันก็จะมีวาทะ เหมือนกับที่บางคนเขาพูด ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นกัน นั่นคือในช่วงของรอมฎอน ที่ถูกระบุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้นะครับถึงการลงมาของมาลาอิกะฮ์ ตะนัซซะลุนมาลาอิกะตุวะรูฮุฟีฮา อัลลอฮ์นะครับในช่วงของคืนไลลาตุลกอดร์ คืนอันพิเศษเช่นนี้ อัลลอฮ์จะให้มาลาอิกะฮ์และก็วะรัว ที่เราแปลกันตามภาษาแปลว่าวิญญาณ ที่บางคนเขาบอกอารวะหรือรัวเช่นนี้เนี่ย มันแปลว่าวิญญาณเขาบอกอัลลอฮ์บอกเอาไว้ ว่ามาลาอิกะฮ์และวิญญาณจะได้ลงมาในคืนคืนนี้ ในกลุ่มที่เขาไม่ใช่แนวทางอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ เขาก็จะมีแนวทางการปฏิบัติของพวกเขา นั่นคือเมื่อเข้าในช่วงของสิบคืนสุดท้าย ในคืนขี้ พวกเขาก็จะทำการจัดบ้านให้มันดูเรียบร้อยเตรียมของกินเตรียมอะไรต่างๆที่คนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาชื่นชอบ ผลไม้อาหารอะไรต่างๆเตรียมเอาไว้เพราะเขามีความเชื่อ ว่าคนที่ตายไปแล้วคืนไลลาตุลกอดร์จะได้กลับมา มาอยู่ที่บ้านได้มากินได้มาอย่างนั้นได้มาอย่างนี้ได้มาพบเจอครอบครัว แต่สิ่งเหล่านี้เองเนี่ย มันคือการเข้าใจคำว่าบารซักที่มันเคลื่อนไป และในสิ่งตรงนี้เองผมจึงได้ย้ำกับท่านผู้ฟังทั้งหลายย้ำกับผู้ที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทั้งหลาย หนึ่งในแนวทางอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ เขาจะไม่ได้พูดในเรื่องของความเชื่อ ด้วยกับการทึกทักเอาเอง แนวทางหลักที่เป็นกฎเกณฑ์หรือเป็นกออิดะห์ นั่นคือในเรื่องของความเชื่อเราพูดตามสิ่งที่มีตัวบทหลักฐานจากกุรอานและหะดีษ เช่นเช่นกับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวเป็นหะดีษมัชฮูรเอาไว้เป็นหะดีษที่เราได้ยินกันอย่างหนาหู ท่านนบีบอกตะรอกตุฟีกุมอัมรอยนีลันตะดิลลูบะดีอะบาดากิตาบัลลอฮ์วะซุนนะห์ ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้เนี่ย ฉันได้ทิ้งเอาไว้ให้กับพวกท่านสองสิ่งสองอย่างด้วยกัน ที่หากว่าพวกท่านยึดมันแล้วจะไม่มีวันหลงเป็นอันขาด ท่านนบีบอกมันคือกุรอาน และก็ซุนก็คือซุนนะห์หรือคือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เช่นนี้เนี่ยแหละมันคือกฎหลัก ที่แปลว่าเราจะต้องเข้าใจเนี่ยก็ด้วยกับตัวบท ไม่ใช่ด้วยกับการทึกทัก และในเหตุตรงนี้เองนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ปล่อยให้กับพวกเราเนี่ยไปเข้าใจเอาเอง ว่าบารซักที่มันถูกปิดกั้นนี้เนี่ยมันอาจจะมีช่วงของการปล่อยผ่านให้วิญญาณได้กลับมาให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เกิดขึ้น แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้นะครับในเรื่องของบารซัก พระองค์ได้ตรัสนะครับว่ามินวะรออิฮิมบารซัคุนอิลายามิยุบอาซูน พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ เบื้องหลังของพวกเขาเนี่ยหมายถึงบรรดาผู้ที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเบื้องหลังของพวกเขามันมีบารซักมันมีสิ่งที่มันถูกปิดกั้นเอาไว้เนี่ยอยู่เบื้องหลังพวกเขา และคำคำที่อัลลอฮ์ได้ใช้เอาไว้นั่นคืออิลายามียุบอาซูน มันจะถูกปิดกั้นเอาไว้ไล่เรื่อยไปจนถึงวันที่ถูกฟื้นคืนชีพ และในเหตุเช่นนี้อัลลอฮ์ได้ใช้คำที่มันชัดเจน บรรดานักตัฟซีรก็จึงได้จึงได้กล่าวกันนะครับว่าคำที่อัลลอฮ์ใช้นี้เนี่ยมันหมายถึงมันจะไม่มีการละเว้น วันใดวันหนึ่งไม่มีการละเว้นวินาทีใด วินาทีหนึ่ง ซึ่งหมายถึงเมื่อตายไปแล้วจะอยู่ในนั้นจะไม่ได้กลับมาอีกเลย ถ้าเกิดเราฟังอายะนี้เราก็จะเข้าใจได้ว่าคนที่ตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นญาติเราเป็นคนใกล้ตัวเรา จะไม่มีวันได้กลับมา เขาเนี่ยล่วงหน้ากับพวกเราไปแล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความเชื่อหรือความเข้าใจของตัวบทที่มันผิด ที่มันเคลื่อนไปมันยังเกิดเป็นพิธีต่างๆเกิดขึ้นตามมาอีกเยอะเต็มไปหมดเลย และในสิ่งตรงนี้เองเนี่ยที่ผมอยากจะพูดให้กับทุกท่านได้ฟัง ให้กับทุกท่านได้เกิดเป็นความคิด เป็นเกิดการเป็นการตระหนัก เพราะในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการที่ได้รับสิ่งที่ดี ได้รับสวรรค์ได้รับผลบุญ หรือตรงกันข้าม ได้รับการลงโทษ หรือได้รับนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราฟังผ่านๆไป แต่มันคือสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์เขาฟังแล้วเขาเกิดเป็นการคิด เกิดเป็นการตักวาเกิดเป็นการเพิ่มพูนอีหม่านของพวกเขาเนี่ยมากยิ่งขึ้น เช่นเช่นในตัวของท่านฮันซอละห์ ที่ในต้นเรื่องเนี่ย ท่านได้พูดถึงในประเด็นดังกล่าว ว่าตัวของท่านเนี่ยเกรงว่าตัวของท่านเนี่ยจะเป็นมุนาฟิกเสียแล้ว ตัวของท่านเนี่ยได้เอาเรื่องที่มันหนักอกหนักใจของท่านเนี่ยไปปรึกษากับท่านอบูบักรอัสซิดดีก บอกกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกว่าตอนนี้เนี่ยฮันซอละห์ผู้นี้เนี่ยเป็นมุนาฟิกไปเสียแล้ว จึงได้ถามจึงได้บอกเรื่องนะครับกับท่านอบูบักรไป ว่าในตัวของฉันเนี่ยเมื่อตัวของฉันอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ยินได้ฟังสิ่งที่จะเป็นเรื่องที่ดีได้รับการเข้าสวรรค์ได้รับผลบุญ ฉันเนี่ยมีความรู้สึกปิติยินดี มีอีหม่านที่มันเพิ่มขึ้น แต่เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพูดถึงเรื่องของการลงโทษ ท่านพูดถึงในเรื่องของนรก ตัวของพวกเราเนี่ยก็รู้สึกกลัว ไม่อยากที่จะเข้าไปเกรงกลัวในการทำบาป เกรงกลัวในสิ่งต่างๆเพราะมันน่ากลัวเหลือเกิน เช่นนี้เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่ท่านฮันซอละห์ท่านได้พูดเป็นการร้องเรียนเอาไว้ และในท้ายหะดีษบทนี้เนี่ยก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเยอะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกกับท่านฮันซอละห์เอาไว้ ที่เป็นข้อคิดให้กับพวกเราได้อย่างดี ท่านนบีได้บอกซาอาตันวะซาอาตัน ที่หมายถึงจงแบ่งเวลาเวลาหนึ่งและเวลาหนึ่งที่หมายถึงเวลาในเรื่องของการหาความรู้เรื่องราวของ islam และแบ่งเวลาอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของโลกดุนยา เพราะในเหตุการณ์ตรงนี้ตัวท่านฮันซอละห์ ท่านกลับไปอยู่กับครอบครัวท่านกลับไปหาริสกีต่างๆเพื่อให้ครอบครัวของท่าน มันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้อีหม่านของท่านเนี่ยมันอาจจะรู้สึกด้อยลงไปลดลงไป ซึ่งในเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยเมื่อเราได้ยินได้ฟังเราก็จงเกิดเป็นความอีหม่านเกิดเป็นความตักวาเนี่ยเกิดขึ้น ตัวอย่างที่ผมได้หยิบยกไปคำของคนบางคนที่เป็นการ เรียกว่า ประเมินตัวเองเนี่ยล่วงหน้าหรือเป็นการชะล่าใจ บอกว่าตัวของฉันเนี่ยมีหลักการอากีดะห์ที่มันถูกต้องตัวของฉันเป็น muslim มีการกล่าวกะลิมอชาดะห์ วันนู้นวันที่ถูกคิดบัญชี เราเนี่ยมีท่านนบี ท่านนบีทรงเก็บดุอาเอาไว้ให้กับพวกเราท่านนบีจะขอชาฟาอะห์ให้กับพวกเรา ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการหวังล่วงหน้า เป็นการหวังน้ำบ่อหน้า แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่กับพวกเราทั้งหลายเนี่ยพึงทราบเอาไว้ นั่นคือต่อให้ในวันนู้นเราอาจจะได้รับการอภัยโทษ แต่ผลของมันเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นณวันนั้นวันเดียว ขณะที่ตัวของพวกเรานั้นได้ตายลงไป ถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีการฝ่าฝืนเป็นคนที่มีความผิด เช่นนี้เองเนี่ยในโลกที่ถูกเรียกว่าโลกบารซัก ที่จะมีระยะเวลาอาจจะยาวนานสำหรับหลายๆคน เช่นนี้เนี่ยมันก็ย่อมเป็นการเกิดโทษขึ้นมาแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านได้พูดเป็นการบอกคร่าวๆเนี่ยในเรื่องของบารซักเอาไว้ ท่านนบีบอกอันกอบรูเรารตุนมินริยาดินจันนะ เอาฮุฟรอตุนมินฮุฟรินนาร์ ท่านนบีได้บอกนะครับว่ากูโบร หรือหลุมศพเนี่ย เช่นนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งจากสวรรค์ก็ได้ สำหรับหลายๆคน ได้รับความปิติยินดีได้รับความสะดวกสบาย แต่กับบางคน ตัวของเขาเมื่อไปอยู่ในกูโบสเช่นนี้เนี่ย เขาอาจจะมีลักษณะเหมือนกับเขาเนี่ยอยู่ในหลุมของนรกก็ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ ซึ่งมันหมายถึงตัวของหลุมกูโบสหรือสิ่งที่เราจะไปอยู่นี้เนี่ยมันมีสภาพที่มันแตกต่างกัน ซึ่งในสภาพที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยก็ด้วยกับการที่เราได้ปฏิบัติเอาไว้ด้วยกับการที่เราได้บอก เพราะฉะนั้นไอการที่เราบอกว่าเราจะไปหวังชะฟาอะห์ในวันหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการคิดที่น้อยไป เพราะถ้าเกิดท่านปฏิบัติไม่ดีท่านทำตัวไม่ดี หรือมีข้อผิดพลาดหรือมีข้อบกพร่องหรือได้ยินได้ฟังหลักการของ islam ไปแล้ว แต่ยังไม่ปฏิบัติ เช่นนี้เองเนี่ยมันย่อมเป็นการเกิดโทษให้กับพวกท่านทั้งหลาย ในอายะกุรอานอายะหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ ถึงบรรดาผู้ที่เขาเนี่ยได้ยิน รู้ ในหลักการของอัลกุรอานได้ยินสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พวกเขากลับดื้อดึง กลับฝ่าฝืน กลับปฏิเสธ อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสเอาไว้นะครับ อินนัลลซีนะกัซบูบิอายาตินาวัสตัก วัสตักบารูอันฮา ท่านนบีได้กล่าวพอมาครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ บรรดาผู้ซึ่งที่เขาเนี่ยปฏิเสธ อายะของเราปฏิเสธโองการของเรา พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความโอหังมีความจองหอง ต่อโองการของเราอัลลอฮ์ก็ได้ทรงตรัสนะครับ ลาตุฟลาตุฟตาฮูลาฮุมอับวาบุสซามาย วะลายะดคุลุนญันนะห์ อัลลอฮ์ก็ทรงตรัสเอาไว้ ว่าในส่วนของประตูของชั้นฟ้าเนี่ยมันจะไม่ถูกเปิดให้กับพวกเขา และพวกเขาก็จะไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และตัวของเขาเองเนี่ยจะอยู่ในกูโบสอย่างที่เราได้นำเรียนกับท่านผู้ฟังไปตัวของอิบนุกะซีรนะครับเขาก็ได้หยิบยกอายะห์กุรอานอีกอายะห์หนึ่งในสภาพของคนที่ดื้อดึง ในสภาพของคนที่รู้ในเรื่องของหลักการ islam ที่ถูกต้องไปแล้ว แต่เขากลับไม่เชื่อกลับไม่ฟังกลับไม่ปฏิบัติ เช่นนี้เนี่ยอิบนุกะซีรก็ได้หยิบยกอายะห์กุรอานอีกอายะห์หนึ่งที่นำมากล่าวในเรื่องของสภาพที่เขาจะอยู่ในกูโบสของเขา นั่นคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ อันนารูยุอรดูนะอะลัยฮากูดูวะวะชียา อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสเอาไว้ ว่าในสภาพของคนที่เขาดื้อดึง คนที่เขาฝ่าฝืน สิ่งที่เขาจะได้รับนั่นคือไฟนรกเนี่ยมันจะถูกนำมาเสนอให้กับพวกเขา ทั้งในยามเช้าและในยามเย็น เราเนี่ยจะอยู่ในสภาพที่มันเกิดเป็นความผวาเกิดขึ้น อยู่ในนั้นเนี่ยไล่เรื่อยไปเป็นระยะเวลายาวนานเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้ และในสิ่งเช่นนี้เนี่ยมันคือข้อคิดเป็นข้อเตือนให้กับพวกเราในการที่เราจะไปหวังกับอัลลอฮ์ว่าเราจะแบบนั้นเราจะแบบนี้ในวันนู้นจะได้รับการอภัยโทษ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือการหวังล่วงหน้าและต่อให้ท่านได้รับการอภัยโทษก็จริง แต่ท่านยืนยันได้กับตัวท่านเองอย่างนั้นหรือ ว่าท่านเนี่ยจะมีลักษณะเช่นนี้ท่านยินดีที่จะอยู่ในกูโบสที่มันมีลักษณะแบบนี้ ข้อคิดข้อหนึ่งนะครับที่เหล่าบรรดานักวิชาการเขาได้นำมากล่าวเป็นการตัสกียะห์เป็นการขัดเกลาจิตใจให้เราเนี่ยมีความเชื่อและก็มีการปฏิบัติที่มันเป็นการนอบน้อมเป็นการยอมจำนนต่อหลักการเนี่ยมากยิ่งขึ้น ดังดำรัสหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ ยาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะ วันตันซุรนัฟซุมมากอดดะมัตลิกอต โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย เจ้าเนี่ยจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ทุกชีวิตเนี่ยจงพิจารณาดู ว่าในตอนนี้เนี่ยเราได้เตรียมอะไรเอาไว้แล้วบ้าง ซึ่งหมายถึงลีกอตที่หมายถึงพรุ่งนี้ แต่คำว่าพรุ่งนี้เองเนี่ยบรรดานักตัฟซีรก็ได้กล่าวหมายถึงวันที่เราเนี่ยได้จากไปแล้ววันที่เราได้ตายไปแล้วไม่มีการงานใดๆเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นแล้ว มันหมายถึงณตอนนี้เนี่ยท่านทำอะไรและท่านได้เตรียมเอาอะไรเนี่ยเอาไว้แล้วบ้าง ถ้าอย่างตัวของเราเนี่ยเราบอกเราอยากจะทำสิ่งนั้นเราอยากจะทำสิ่งนี้ เราอยากจะเป็นคนดีตอนนั้นอยากจะเป็นคนดีตอนนี้ ไอการพูดเช่นนี้ทั้งหมดเนี่ย มันคือการพูด ขอมาบนะครับแบบมักง่าย มันคือการพูดว่าวันนี้ตัวของฉันได้ยินหลักการที่ถูกต้องแล้ว แต่ฉันยังไม่พร้อม ที่จะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ ฉันยังไม่พร้อมที่จะปฏิบัติตามหลักการจากกุรอานและหะดีษ ฉันขอเวลาต่ออีกหน่อย เหมือนกับที่เราได้ทราบ ว่าทุกๆชีวิตของเราเนี่ยไม่มีใครรู้ ว่าเราเนี่ยจะหมดลมหายใจไปเมื่อไหร่ มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดเอาไว้แล้ว และไม่มีใครจะรู้ได้ มีแต่ตัวของเราเองที่จะต้องปฏิบัติ มีแต่ที่ตัวของเราเองเนี่ยจะต้องกระทำ เช่นนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ตัวของท่านอิบนุอุมัร ท่านได้กล่าวเอาไว้ ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหากเป็นการคิดได้ หากเป็นการเกิดขึ้นในตัวของพวกเราเนี่ยเราอยากจะทำเราอยากจะปฏิบัติเราอยากจะเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านก็ได้กล่าวอิซาอัสบาตาฟาลาตันตะซิรินมาซะ หากว่าท่านเนี่ยอยู่ในยามเช้า ท่านก็อย่ารอให้มันถึงยามเย็น แล้วท่านก็ได้กล่าวตรงกันข้ามนะครับ ว่าอิซาอัมไซตาฟาลาตันตะฟาลาตันตะซิริซอบะ และหากว่าท่านเนี่ยอยู่ในยามเย็นท่านก็อย่าให้มันเช้า และเขาก็ได้บอกต่อว่าคุสมินซิฮะติกะลิมารอดิก หากว่าท่านเนี่ยมีร่างกายที่มันแข็งแรงดีอยู่ อย่ารอให้ตัวของท่านเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะเราได้เห็นกันมาเยอะแล้ว ตอนที่มีร่างกายดีๆเนี่ย ทำแต่ในเรื่องของดุนยาทำแต่ในสิ่งต่างๆแต่ในเรื่องของอาคีเราะห์ในเรื่องของความดีเนี่ยกลับเพิกเฉยกลับละเลยและกลับไปคิดได้กลับไปอยากทำในตอนที่ร่างกายเนี่ยไม่ไหวแล้ว อยากจะไปทำฮัจญ์ก็ไม่ได้แล้วไปทำอุมเราะห์ก็ไม่ได้อยากจะละหมาดบางทียังยืนไม่ได้ ยังต้องนอนด้วยซ้ำ เช่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดแต่อย่างใด แต่เหมือนกับสิ่งที่เราได้ทราบตั้งแต่การยืนลดลงมาเป็นการนั่ง จนมาเป็นการนอนทั้งหมดนี้มันถูกลดทอนได้กับความดีลงไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันเป็นข้อคิดให้กับพวกเรา ว่าในวันนี้ตัวของเราจะปฏิบัติและตัวของเราเนี่ยจะทำตัวอย่างไรจะมีรูปแบบลักษณะตัวอย่างไร เพื่อให้เกิดเป็นการเพิ่มพูนอีหม่านขึ้นกับพวกเราเป็นข้อคิดเป็นข้อย้ำให้กับพวกเรา ว่าในวันนี้เราได้เตรียมอะไรเอาไว้แล้วบ้างก่อนที่ตัวของเรานั้นจะอยู่ในหลุมกุโบร์ จะอยู่ในสิ่งที่เรานั้นได้รับได้กระทำเอาไว้ อะกูลูกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมาลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกอฟฟารอ